รูปต่อไปเลยค่ะ เบิก
โอ้โห
โอ้
ดาวกระจาย
สบาย
เฮ้ย
ของ
สบาย
สบาย
นุนี่นี่
อะไร
ใคร
คือรอด
เนี่ยทำ
ใครพูดว่า
นะ
ยังไงเนี่ย
สบายนะ
โอ้
คะ
ขออีก ทีนึง
my god
อะไรนะ
ทุกคนพร้อมไหมโอ้
มา
มา
สามสองหนึ่ง
เย
เย้
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงที่สองของเรานะครับว้าว
มาแล้ว
ซึ่งพี่พี่เป้ได้ spoil ไปแล้วเมื่อกี้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราเล่นเกมใช่ไหม
ใช่แล้ว
ครับ
ว้าว ซึ่งเกมที่เราจะมาเล่นในวันนี้ คือเกมอะไรครับน้องฮูป
ก็คือเกมที่จะมันจะมีรูปขึ้นมาให้ทุกคนใช่ไหมคะ แล้วก็ให้ทุกคนเอามือมาต่อเป็นภาพ ใช่แล้วแล้วเราก็จะจับเวลาด้วย กติกามีอยู่ว่าอะไรคะพี่เปี่ยม
ค่ะ กติกาของเรานะคะ ชอบฉันชอบ
เองลูก
เอ้ยกติกาของเรานะคะ คือเราจะมีรูปทั้งหมดที่จะให้ member ทั้งเก้าคนทำนะคะ ก็คือสิบรูป โดย <gasps> member จะต้องทำให้ได้เหมือนหรือใกล้เคียงที่สุดเป็นจำนวนเจ็ดรูปนั่นเอง ก็คือ
โอ
แข่งครั้งเนี้ยของ
อืม
้
เราอ่ะ
อืม
เยอะนะ
ก็คือจะเป็นทีม แพ้ก็คือแพ้ยกทีม ชนะก็คือชนะยกทีม
เอ๊ะ
โดยที่เราต่อรูปเราจะมีเวลาให้ทั้งหมดสามสิบวินาทีนั่นเองทุกคน ใช่ ซึ่งเราโดน spoil มาว่าแบบ เออรูปมันแบบไม่ค่อยยากเท่าไหร่
อืม
จริงเหรอ
ไม่ยากเลย
เธอเชื่อทีมงานเหรอ
ไม่ยากเท่าไหร่ ทีมงานบอกมาแบบนี้
มาเป็นรูปพีระมิดเป็นรูป
เรามาเริ่มกันที่รูปแรกไหมคะ
โอเคนั่นก็คือ โอเคเริ่มเลยก็ได้นะคะ
ได้เลยค่ะได้ พร้อมมากไป go go พร้อมค่ะ
ทุกคนพร้อมนะครับ
อุ้ย
พร้อม
เฮ้ยสู้ๆนะทุกคน
ขอรูปเลยค่ะ
เราต้องไม่โดนทำโทษ
เบิกรูปเลยค่ะ
ขอรูปหน่อยครับ โอเค
โอ
นี่หรอ้ลูกนี้หรอ
โอเค
จริงเหรอหรือว่าจะเปลี่ยน
เอายังเอายัง
พร้อมไหม
พร้อมยัง
พร้อมไหมเอ้ยเดี๋ยวหาตัวเองไม่เจออยู่นี่เนี่ย
เอ้ย
โอเค มีเวลาสามสิบวินะคะทุกคน
มีเวลาสามสิบวิ เอ้ยมันต้องทำยังไงอ่ะ
โอเคค่ะ พร้อมนะ พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหมทุกคนพร้อมไหม
พร้อมพร้อม
เอาค่ะ
สามสองหนึ่งเริ่มได้ค่ะเอาผิด
ข้าง
ถูกด้านไหมอ่ะ
พี่เฟ่ฝั่งนี้
โอ้ผมสบายมากเลย นอนรอ
ทางนี้
เฮ้ยพี่เป้ทางนี้
ยังไงวะเป็นปะเป็นปะ ทุกคนทุกคนดูหน่อยดู
เป็นไหมอ่ะ
เป้ขึ้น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 
ให้หน่อย
ปิดฟังปิดฟัง
เดี๋ยว
เก้า
พี่เป้พี่เป้พี่
แปด
พี่เบ้
เป้ดูหน้าจอกล้องตัวเองแล้วทำอีกฝั่งหนึ่ง
เจ็ดหกหนึ่งห้าวีครับผม
ห้าจะหมดเวลาแล้วสาม
เออนั่นแหละนั่นแหละขยับเข้ามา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 เออ
สอง ทุกคนหยุดทุกคนหยุดทุกคนหยุด เราเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานดูก่อนนะคะว่าผ่านไหมทีมงานผ่านไหมคะ
ผ่าน
ผ่านไหมคะ
อุ๊ยไม่น่าเชื่อ
มาก
โคตรกลมอ่ะ
กลมที่สุด กลมมาก
หมดเวลาแล้ว
คือไม่มีส่วนที่แหลมเลยบอกแค่เนี้ย
ๆ เออจริง
ใช่
คือมันแบบทุกองศา
ผ่านทีมงานให้ผ่าน
มนทุก
คือมัน
รูปแรก
อย่าง
กลมอ่ะ
ผ่าน
ไหว
เอ๊ะ
ผ่านเก่งมากทุกคน
จะไม่ผ่านก็ไม่ต้องให้คะแนนแล้วแหละ
เฮ้ยก็ไม่ยากเท่าไหร่ปะ
บอกแค่นี้
เลิศไม่ไหว
โอเคโอ้โหแค่รูปแรกก็ปวดไหล่แล้วอะ
งงมาก
โอ้แค่อันแรกก็ง่ายแล้วอ่ะ
พี่เป้เราเราสับสนได้หรือเปล่า
งั้นเราไป ไปที่อันที่สองเลยไหมคะ
โอเค
ได้ได้เลย
ได้ค่ะ
ไปเลย
อันนี้ละ
อยู่ตรงกลางได้สบายมากเลยอ่ะ บอกเลย
เอ้
โอ
ต่อต่
ยแบ
้
อได้ไหม
มสลับพี่กับพี่ไหม
ไม่เป็นไรพี่น้ำหนึ่งพี่น้ำหนึ่งอยู่นี่แหละเอาผิดได้
โหรูปที่สอง
โอ้ โอ้ my god
โอ้
ฉันทำเหมือนเดิมได้ไหม
โอเค
คะ
พร้อมไหมคะทุกคน
พร้อมนะคะพร้อมพร้อมค่ะ
ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวนะ
สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้ครับ มันมันติดให้ไหมเดี๋ยวนะ
มันมายังไงวะ
มองมองไม่เห็นอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอ้ย
พี่ต้องยังไงวะ พี่ต้อง
แล้วตาผิดด้านเอ๊ะ ถูกแล้วนี่หว่า
ที่ไปต่อกับใครอ่ะ
เดี๋ยวนะ
พี่ต้องอย่างนี้
พี่ต้อง
มันไม่ได้พี่อ่ะ
พี่ต้อง พี่ต้องทำอะไร
นี่
พี่ต้องทำอะไร
พี่บิน
เดี๋ยวเหลืออีกสิบวิเหลืออีกสิบวิ
พี่น้ำหนึ่งเหมือนลำอยู่
ทุกคนเหลืออีกสิบวิ
เนี่ยมัน
ไงอ่ะ
แปดเจ็ด
มันหัวใจไหมอ่ะ
ห้า
หัวใจยกหัวใจ
อ่ะต่อยังต่อยังแล้วตาแล้วตาเข้ามาหน่อยดิ
หัวใจน่ารักมากสอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
โค้งพี่น้ำหนึ่ง
หมดเวลาแล้ว
เจ๊
คือแหลมมากอะ
หมดเวลาแล้ว
น่ารักไม่ไหวอ่ะ
โค้งพี่น้ำหนึ่งแหลมมาก
หมดเวลาแล้ว
คนค้างไว้ก่อนนะทุกคนค้างไว้ก่อนนะคนค้างไว้ก่อนนะ
คือพี่อยู่ฝั่งเนี้ย แล้วมือมันต้องแบบ
โอ้
ผ่านไหมคะ
หัวใจใจ
เป็นคมคม
คมคม
คือมือมันต้องหักออกอ่ะ
เอาไปบาดคนอื่น
ก็ถือว่าผ่านเนาะเขามองว่าเป็นหัวใจ
เออเป็นหัวใจเออเป็นหัวใจคม
เจ้าหัวใจเปรี้ยวเปรี้ยว
ผ่านมันก็หัวใจอยู่นะ
อุ้ยเขาเขาเฮ่ออะเฮ่อแปลว่าผ่าน
ๆเลิศ หัวใจมากผ่าน
จริงผ่านเถอะ
เฮ่อ
เป็นหัวใจคมๆของคนคูคู
โอเค
เออ
เอ อ ให้คะแนนความพยายามนะคะ
คะแนนความพยายาม
สวยแล้วมันทำยากมากอะ
ยาม ถ้าอย่างนั้นต้องได้เต็มแล้วแหละเพราะว่าพยายามทุกรูปค่ะ
กรรมการบอกว่าให้คะแนนความพยายามจริง
พยายามทุกรูปค่ะ
รูปต่อไปมาเลยค่ะ
รูปต่อไปเลยค่ะ เบิก โอ้โห
โอ้
ดาวกระจาย
สบาย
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 คนที่ไม่มีคือรอดนะ
อะไรนะทำยังไงอะโอ้
สบายนะ
คะ
my god
อะไรนะ
คนพร้อมไหมโอ้
มา
มา
สามสองหนึ่ง
เฮ้ย
เริ่ม
เอาพี่เปียเอ้ยต่อแล้วพี่เปียต่อแล้ว พี่พี่พี่มินพี่มิน
ได้ไหมได้ไหม
เจ๊ เฮ้ย
ได้ไหม
ได้ปะ
สู้ๆ
อีกยี่สิบวิทุก
อีกยี่สิบวิ
everybody
คนอีกยี่สิบวิ
นะคะอีกยี่สิบวิ
ว่ารูปนี้เราไม่ไปด้วยกันเลยอะ
มัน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 เหลี่ยมให้ไหม
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
มันเป็นดาวปะ
ง่ายนิดเดียวมันง่ายนิดเดียวทุกคนสู้
อีกสิบวิอีกสิบวิค่ะ
จริงเหรอเก้า
พี่เราต้อง
ทุกคน
แปด
ทุกคนเราต้องทำเป็นแบบพยายามอะเขาจะได้แบบว่า
เจ็ด หก
ๆห้าแล้ว
ห้าสี่
เอ้ยเราพยโอ้
ห้าแล้ว
สาม
โหมันยากมากเลยเราพยายาม
สอง หนึ่ง
มันยากมากเลย
มันดาวมัน
หมดเวลา
หมดเวลาแล้ว
ดาว
แล้ว
มันเป็นดาวมันเป็นดาว
โหดาวมาก
หมดเวลาแล้ว
ปะเลยอะ
เอาละเด้
เป็นดาวปะ
ดาวมาก
แบบพยายามมากเลยอะ
เป็นดาวตก
ดาวตกตก
ดาวตกที่เหลี่ยมมุมมันจะค่อนข้างไอ้นี่หน่อย
ดาวตก
เออเฮ้ยแต่ไม่น่าเชื่อว่าเราพยายามกันมากเลย่นะ
นี่ก็เป็นดาวอยู
เราแบบ คือแบบหูแบบแขนนี่
ดาวดาว
ใช
คือดัดกันเล่ยอะ
โห
โอ้ยค่ะ
เฮ้ย
นี่ทำไมไม่
ผ่านเหรอ
เขาดูถูกความพยายามของเราทุก
ไม่อะ
ไหนบอกให้คะแนนความพยายามไงคะ
คน
เราก็พยายาม
นายบอกว่า
การมันเป็นดาวมากเลย
กันนะ
คนที่พยายามนายบอกว่าความพยายามไม่ทรยศใครสักคนนะคะ
นะเมื่อกี้
ดาวเบี้ยว
เดียวมาก
พี่รู้เปล่า
พี่พี่โด่งดาวเบี้ยวมาก
อย่างเพลงที่บอกไว้ว่า
ดาวเบี้ยวมากคุณพี่ ดาวทุกดวงมันไม่ไม่สมมาตรอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าเรามีดาวเป็น
เออ
ใช่
ของตัวเอง
เราเป็นอิสระ
ใช่
มุมยังไงก็ได้
ไม่ยอมต้องผ่าน
เฮ้ยแต่แพ้เพิ่งข้อเดียวเองเพิ่งผิดข้อเดียวเอง
อ่ะโอ
ไป
อืม
เคไป
ข้อต่อไปกันเลยไหม
โหแต่เราผิดได้อีกแค่สองข้อเองนะ
ไปข้อต่อไปเลยค่ะ
เดี๋ยวหมดโควต้าค่อยเถียง
แต่มันยากขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ
ทำได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเก่งเกิน
อุ้ยรูปต่อไปจะง่ายก็ได้
โอเค
มาเลยค่ะทุกคน
ขอเบิกรูปที่สี่
ไปไหมคะ
เลยค่ะ
นะคะ
หน้า
รูปต่อไป
ก็มาดิค่ะ
member
ก็ไม่กลัวหรอกค่ะมาแล้ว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 
เอาเดมาเด
มาดิกลับ
เออ
เออ
มาดิ
พี่มิน
เปิดเลย
เบิก
ยอม
ครับสักหุ่นเปล่ามาเร็ว
รูปที่สี่นะครับ
โอ้โห
แต่โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
งงตรงที่แบบว่า
อะไรเนี่ย
เขา
แขน
ฉันต้อง
คิดว่าเรา
มันไม่
ทำอะไร
มี
ต่อกันเลยนะ
อ่ะตอนนี้ฉันต้องทำอะไร
เขา
มา
โอเคมาครับทุก
คิดว่าเรามีกี่มุม
มาทุกคน
คน
กันนะ
สามสองหนึ่ง
สาม เริ่ม เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย แขนต่อกันด้วยว่ะ
เดี๋ยวนะ เอ๊ะ
เดี๋ยวนะมันคืออะไรอ่ะ
ยังไงวะ
เป็นวงวงเดี๋ยวนะวงอันนี้
เอ๊ะเอ๊ะมาแล้ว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 
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยพี่จี้พี่จี้ต้องต่อหนู
ต่อแขนต่อแขนต่อแขนวงได้เปล่า
พี่ต่อ
ต่อแขนหนูต้องทำ
เฮ้ย
โอ๊ย
ไงอ่ะ
ที่ไปฝั่งไหนอ่ะไม่ที่เป็นไอ้นี่ไม่ใช่หรอ
ยาก เราพยายามสุดแล้ว
ที่เป็นคน
พี่จี้ต้องทำสองแขนเลย แบบแขนหนึ่งโค้งแขนหนึ่งตรง
ไม่
ขอร้องอันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ
เอาไงดีเนี่ย หมดเวลาแล้วทุกคนไม่ใช่หรอมันผ่านไปไวมากเลย
ไม่ใช่มันคืออันนี้ไม่ใช่หรอ
พี่จี้ต้องทำแบบ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
มันคืออะไร
เอ๊ะมัน
อ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ อันนี้คือ
เฮ้ยอย่างนั้นแหละพี่จี้อย่างนั้นแหละ
มันคืออะไร
คืออะไรวะ
อย่างนั้นแหละ
มันก็เลิศอยู่นะพี่กรรมการ
ผ่านไหมคะ ผ่านไหมคะ
ได
มันก็
มันได้
้
หมดเอง
นะ
เนี่ยมีความกลมๆแล้ว
อยู่นะ
เหมือน
ก็ฝาสา
เออ มี ความกลมมีความวงแหวน
คอสนะ
เราข้อร้าย
ร้าย
ร้าย
เราไม่เคย
เลย ได้ทำไมจะไม่ได้
เหมือนเหมือน
เมื่อยแขนแล้วนะ
เหมือนอยู่ ผ่านไหมอ่ะ
แล้วแต่
ไม่ได้
ผ่าน
เพราะว่ารูปข้างหลังมันยากกว่านี้อะไร
โอ้
โอ้ย
แต่เราผิดได้แค่
คะแนนความเหนื่อยเหนื่อย
แต่งั้นรูปหน้าต้องเหนื่อย
คะแนนความปวดหัวไหมอะ
รูปหน้าต้องเหนื่อยมากๆหอบหายใจเลยนะ
ไปที่รูปต่อไปเลยค่ะ
รูปหน้าเลยเออรูปหน้า
โอ้โห
งูฉันจะหักตัวเองยังไงดี
คนตรงกลางทำไงอ่ะ
นั่นน่ะดิเราจะต้องทำยังไง
มามา
งานยากเราแบม
ภูมินับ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 
สามสองหนึ่ง
แป๊บแป๊บ
อุ้ย
ได้ไหมอ่ะ
โอ้ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
โอ๊ยยากอ่ะ
ช่วยด้วยสวดมนต์หนึ่งแล้วเนี่ย เฮ้ยรูป
ไม่มีมือเราต้องใช้เท้า
เหลืออีกยี่สิบวิค่ะ
เราต้องทำยังไง
เลยค่ะเลย
เอ้ยอีกสิบวิ
เก้า
เก้าเอ้ยมันมันไม่เป็นดอกไม้อ่ะหกห้า
คือคือคือตรงกลางต้องมีต้องเป็นโซอาหรือว่าอะไร
หนูไม่มีแล้วหนู
หมดเวลาแล้ว
อุ้ยเราพยายามไปมากเลยนะพี่
ฉันว่ารูปนี้มัน
แบมใช้เท้าแล้วนะ
เฮ้ย
ฉันว่ารูปนี้มัน
พยายามที่สุดแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้นิ้วโป้งน้องฉายแสงเลยนะ
แต่ว่า
ตรงกลางอนุโลม
ดูดีกว่าดาวอันเมื่อกี้อีก
เออตรงกลางมันไม่ได้คนคนอะไรมีห้าแขนนะงงมาก
ให้มันโผล่มานิดเดียวอย่างนี้ได้ไหม
เอายังทำอยู่เหรอ
ฉันว่ามันดูเป็นดอกอยู่
ใช่มันดอกมันมันหวานมากเป็นดอกไม้ที่
คืออันนี้คือน้ำใช้ร่างกายดีที่สุด
สวย
อันนี้คือดูดีที่สุดแล้ว
มันคือดอกไม้ธรรมชาติ เพราะว่าแบบดอกไม้ธรรมชาติไม่มีทางที่มันจะเหมือนกันทุกกีบ
คือถ้ามันไม่ได้
เออจริงค่ะ
ออก ตามากหนูไม่ได้
พี่ไหว้ใครอะ
ไหว้คุณพี่หนูทำท่าอยู่ท่าหนูเป็น
ไม่ตรงพี่จี้เอ้ยนี่ไงมันตรงพี่จี้แล้วเห็นไหม
เฮ้ยแบ๊บแบ๊บนี่
เอ้ย
นี่พี่ไงนี่พี่ไง และเองก็เอาแบบว่าตีมาทีหัวพี่
เออ
ต้องผ่านแล้วแหละต้องผ่านแล้วแหละ
ผ่านเถอะ
พี่ไม่ผ่านนะ
อันนี้ต้องยกความดีความชอบให้ให้ให้แบม
แบมจริง ถ้าไม่มีแบม ถ้าแบมไม่ทำนี่เราไม่ผ่านเลยนะเนี่ย
ใช่
โอ้
เป็นกลีบเป็นกลีบที่เลิศ
ตอนนี้เราเพิ่ง
คะแนนคืออะไรหมด
เราเพิ่งผิดไปข้อเดียวเองปะเราเราผ่านมาห้าลูกแล้ว
ผิดไปข้อเดียว เราก็เก่ง
ตอนนี้เราได้สี่คะแนน
เหนื่อยแล้วอะ
เออ
เหนื่อยแล้วจริง
แล้วยังเหลืออีกห้าลูกนะคะทุกคน
โอ้
โอ้โห
มาเหอะทำได้
ไปลุย
มา
ลุย Let's go
แค่นี้ใครๆก็เล่นได้
เหมือนรายการวาไรตี้อะตอนนี้
ขอแบบขอแบบรูปที่ใช้ร่างกาย
โอ
โอ้โห
้ โอ้โห
คุณพี่
อันนี้ฉันชิลมาก
อันนี้คือแข่งหาอะไรอะคุณพี่
ใครบอกอยู่ตรงกลางสบายไม่จริง
พร้อมกันนะคะ
เดี๋ยวนะ
พร้อมไหมคะ
เฮ้ย
เฮ้ยนับก่อน
ยังไงอะ
เฮ้ย
เริ่มนะ
ใช้
สาม
คะสาม
เท้าได้ไหมเนี่ยฮะ
สองหนึ่งเริ่มได้ เริ่ม เริ่ม
ไม่ต้องทำเออ
เฮ้ยผิดด้าน
เฮ้ยแล้วตรงนี้
ต้องออกแบบ
ตาผิดด้าน
จะเอาไงอะ
แล้ว
ได้ไหม
หนูใช้หัวหนูเป็นตรงกลางได้ไหมอะ
ชิลมากเลยอันเนี้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยแม่แม่โอ้ยไปไปล่วงไปล่วงไปล่วง
ยี่สิบแล้ว อีกสิบแปดวิ
แบบมีพร็อพแล้ว
เอ้ยได้ไหมได้ไหมเหมือนไหม ใช้ขาช่วยได้นะทุกคนใช้ขาช่วยได้ เอิ่มมือไม่ตรง
อย่าให้ใช้ขา
มันไม่ค่อย
พี่
เลยหนูว่า
เห็นมือฉันอะ
น้ำหนึ่ง เอิ่ม
มือเธออยู่ตรงไหนอะอ้าวเธอลงมาหน่อยไหมเธอลงมาอ้าว
ฉันใช้
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยไม่ได้
ตะเกียบแล้วนะ
จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว
เฮ้ยเพชรเพชร
หมดเวลาแล้ว
อุ้ยฉันว่าอันนี้ได้
เอาเวลาแล้ว
เพชรเพชร
ได
เฮ้ยได้
อันนี้คือ้ได้สุด
ได้ได้
ได้เพชรได้
ได้สุดอันนี้เลิศ
ได้
เพชรได้เพชร
สุด
เฮ้ยนี่เลิศ
ได้
เวอร์
เลอค่ามาก
อันนี้เลิศ
โอ้ยมือฉันหายอ่ะ
เอาอะไรมาไม่ได้
โอ้ยทุกคนทำให้มันบิ๊บบิ๊บหน่อยทำให้มันแบบว่าบิ๊บบิ๊บบับบับหน่อย
เพชรได้
วีวีแบบแบบ
ปิ๊ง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 
ใส่เอฟเฟกต์เหรอ
ปิ๊งปิ๊งปิ๊งเพชรปลอมอะไรก็ไม่รู้
โอ้โห
เพชรปลอมมาก
ขนาดนี้
ปลอมอะไร
ว้าย
ฉายแสงขนาดเนี้ย
มันฉายแสงเลย
เออ
ฉันว่านี้ได้สุด
เลอค่าขนาดนี้
ได้อันนี้ผ่าน
เลยตั้งแต่ทำมา
อันนี้สวยนะ
จริง
ติดต่อได้นะคะสำหรับใครที่
อันนี้ผ่านอันอันนี้สวย
อันนี้ให้ผ่านผ่านเองเลย
ต้องการ
ฉันให้ผ่านเลย
ต้องการหลีดมือ
ใช่ใช่
หลีด
เออ
ประชาชนทั้งประเทศดูก็ให้ผ่าน
มือคือติดต่อพวกเราเก้าคนได้
จริงค่ะ
ไป ผ่าน
ไม่ผ่านใช่ไหมคะ
กรรมการหายเลย กรรมการหาย
กรรมการคะ
เอาไม่ไม่ได้
ทำไมอ่ะพี่บอกไม่ได้
ได้ ทำไมอ่ะ
เอาอะไรมาไม่ได้
มันไม่ได้ได้ยังไง
ผ่าน
สวยกว่าดาวอีก
ให้คติเลย
ไม่ให้ผ่านนะดี
ผ่านเขาเขาล็อกผล
คุณผู้ชมเขาจะแบบ
มันเป็นรูปเป็นร่างนะพี่
เฮ้ย
เฮ้ยมันค้านสายตา
รูปนี้ดีสุดตั้งแต่ทำมาเลยนะพูด
นี
จ
เลย
่
ริง
จริง
คุณตัดสินว่าไม่ผ่านคือค้านสายตามาก
รูปนี้ดีที่สุดเลยนะ
ใช่คือแบบ
คุณสามพันคนที่ดูไลฟ์อยู่ว่าไงคะผ่าน ผ่านใช่ไหมคะพิมพ์มาผ่านแน่
นี่มันเป็นการล็อกผลหรือเปล่า ทุกคนมันเป็นการล็อกผลให้เราแพ้หรือเปล่า
จริง
ล็อกผลหรือเปล่า
เฮ้ยล็อกมงคุณล็อกบ้านหรือเปล่า
นี่เราทำจากสายตาค่ะคุณพี่
ไม่ ไม่ได้นะคุณพี่
ไม่ได้เลย
ๆค้านสายตาเวอร์ไม่ได้เลย
จริงอย่ามูลลี่กรรมการ
โอ้ยการสายตามันแบบ เห็นเห็นกันอยู่
อยากทัวร์ลงไหม
ไม่ได
อ่ะคุณ
กรรมการ
้กรรมการ
พี่
เขาบอกว่ามันเป๊ะอยู่
กรรมการคุณพี่เราก่อน
ประชาชนจะไปทัวร์ลงคุณ
งงมาก งงมากทำไมไม่ผ่าน
เออ งงเหมือนมิสยูเมื่อเช้าเลย
เออ
เฮ้ย อุ้ย
ไม่ได้ค่ะ
โอ้จับไม่พูดแล้วนะพี่น้ำหนึ่ง
เพราะว่าจบจบไลฟ์นี้ต้องมีโมงเก้าอ่ะ
จริง
เออ
โอเคเราไปรูปต่อไปกันดีกว่านะทุกคน
งงมากทำไมมงไม่ลง
อุ้ยแต่เมื่อกี้ไม่ผ่านจริง
ขอรูปต่อไปด้วยนะครับ
เออเมื่อกี้ไม่ผ่านจริงเหรอผ่านให้ดีสุดเลยนะ
โอ้โห
โอ้ ทำอยากอยากยังไง
อินพลาเล่น
พี่น้ำหนึ่งพี่
ก่อน
ฉัน
น้ำหนึ่งตัวอ่อน พี่น้ำหนึ่งตัวอ่อนจัดไป
พี่น้ำหนึ่งต้องกระยึกกระยึกกระยึก
กับเปี่ยมกับเปี่ยม
พี่อืมทำยังไงก่อน
มันทำยังไงอะเดี๋ยว
นกปีกตรงไม่ได้หรอ
พี่เราเราเราควรทำ
เฮ้ยเราต้องเป็นตรงปากปะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
พี่ไหนนี่ไงพี่น้ำหนึ่งพี่น้ำหนึ่ง
เออเดี๋ยวพี่ต้องออกมานิดนึงจ๋าพี่ต้องทำอะไร พี่ต้องไปหาเปี่ยมเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่กำลังเคลื่อนไปพี่กำลังเคลื่อน
นี่ไง เราเป็นปีกหยัก
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
โอเคมา
เฮ้ยเลิศว่ะ
พร้อมกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สาม
เฮ้ยเฮ้ย
สองหนึ่งเริ่ม
เฮ้ย
อ๋อ
เริ่ม เฮ้ย
อ้าวเขายังไม่ทันจะจับเวลา
ได้
อ้าว ยังไม่จับเวลาเหรอ
จับเลย
เอ้ยแขนหาย
กรรมการกรรมการไม่ปล่อยเวลาเลย
พี่ทำเสร็จแล้ว
นี่สวยมากอันนี้สวย
เลิศมาก
เฮ้ยเสร็จก่อนเวลาเสร็จก่อนเวลามีโบนัสป่ะ
จริง อันนี้เหมือนนกเลย
คืออันนี้ยังไงก็ต้องได้อ่ะ
นั่นดีได้สองคะแนนปะ
ต้องผ่านนะคะกรรมการค่ะ
จริง
ใช่ค่ะ อันนี้คือพยายามมากเลย
ถ้าไม่ผ่านนะ หนูจะคว้านเลย
เออ มันเห็นชัดๆเลยอันเนี้ย
จิกเปียเลยนะ ไม่ได้นะ
เหมือนรูปเพชรเมื่อกี้เลย
เออแต่รู้เพลงเมื่อกี้
อุ๊ย
รูปเพชรเมื่อกี้สวยมาก ผ่านผ่าน
อุ้ยเขาบอกผ่าน
อืมเย้
แล้วพี่
ผ่านผ่าน
ผ่าน
เออเย้
ผ่าน เฮ้ยทำไมเขาพี่เหมือนเอือมละอาเราเหมือนกันเน้องผ่านผ่าน
แก๊งเรามันเลิศว่ะ
เหมือนแบบเอาผ่านผ่านไปไปเอาไป
ผ่านเอาไปเอาไปเอาไป
เดี๋ยวเราเราเรามีกี่แต้มแล้วนะ
เราผิดไปแค่สองอะ
เจ็ด
เราผิดไปสองช่อง
ไปสองใช่ถูกไปแค่สอง
พี่ไปสองงั้นก็หก นี่ตอน
ตอนนี้เราเหลืออีก
เฮ้ยลูกที่แปด
คือเรา
กี่ รูปอะ
เหลืออีกกี่รูปอ่ะ
น่าจะเหลืออีกสองลูกปะเหลืออีกสองลูก
สองรูปเองเหรอ
เอ้า
สองลูกเอง
แบมอยากทำเยอะๆเหรอ
แปลว่าสองรูปสุดท้ายก็คือ
คือเขาก็ต้องไปถามต่ออีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราจะมารอพร้อมกันค่ะ รอคำตอบ
ได้ค่ะ
member แข่งเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
จริงจังมาก
โอเคค่ะ รูปต่อไปค่ะ
เล่นกันจริงจังมาก
กล้ามขึ้นแล้วค่ะ
แผนเคสแล้วแบบสมองรวนด้วยตอนเนี้ยแบบข้างไหนเป็นข้างไหนงง
กับซ้ายกับ
จริง
เออจริง
ขวาไปหมดแล้วเนี่ย
เออ
ขอรูปด้วยครับ
ขอรูปต่อไปเลยครับ
แต่เด้น
เดี๋ยวปาเซล
อ้าว
อุ๊ย
อ่าเซล
อ่ะโอ้โห
เฮ้ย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 
อืมโอเค พร้อมไหมคะทุกคน
เดี๋ยวนะตั้งสติก่อน
สามสอง
ข้างนี้มันต้องยังไงวะ
เฮ้ย พี่เขามินต่อต่อแข่งกันหนูปะ
สาม
ได้ปะได้ปะ
สอง
หนึ่ง
ยังไงนะ
เอาเลย
ตอบว่าพี่เบ้ได้ปะ
เอ๊ะ ไม่ใช่อ่ะแป๊บนึงนะ
ฮะ
ใช่ปะ
เอ๊ะ
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้นี่หว่า
เอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะ
ได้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 
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
มันคือรูปอะไรอ่ะ
ได้แล้วถูกแล้วแล้ว มันคือรูปสายฟ้า
สายฟ้าเหรอ
อ๋อ
ใส่ฟ้าใส่ฟ้า
สายฟ้าสายฟ้า
ไม่ใช่หมายถึงที่เราทำกันเนี่ย
เลขสิบวิเลขสิบวิ
อ๋อ
ที่เราทำกันคืออะไร
แดบแดบ
หก ห้า
ห้า สี
สี่
่
สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
มา
ได้
ได
ได้้ ได้
สายฟ้าฟาด
ได้
ไก่เท่
เลย
หล่อเท่มาก
ถ้าไม่ให้ผ่านนะ จะส่งสายฟ้าไปที่บ้าน
ตรงกลางคือจาพนมนะอย่าหาว่า อย่าหาทำ
ค้างอยู่ได้
ผ่านไหมผ่าน
ได้นะ
ยังอีก
ไหม
ยังไม่ได้อีก
ผ่าน
เหลือ
ได
ไหม
สอง้
ได้
ได
ตอบสัก้ ที มันสายฟ้านะ
โอ้โห
ถ้าไม่ตอบว่าได้ก็คือไม่ได้
ได้
ได้ครับพี่ได้ได้
เย้
ไหว
เราเก่ง
คือแต่แค่สอง
เราเหลืออีกสองรูปใช่ไหมคะ
เออจริง มาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ไฟแรงมาก รูปต่อมาฮะ รูปต่อมา
มีพลังมากเลยตอนนี้
มัน
โอ้โห ไม่น่าพูดเลย
โอ้โห โอ้โห
โอ้
แบมแบม
แบมสู้เวอร์
ขี้ปลาแบม ขี้ปลาอยากอยากแบม
ในส่วนของครีบเนี่ย
ไม่เหลืองครีมนะ
โอเคทุกคนพร้อมไหม
เฮ้ยเราทำเหมือนกัน
ไม่ใช่แค่แบบคนเดียวยาหยีกับพี่จี้ก็งานหนักเหมือนกันนะ
พร้อมไหม
มาค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเราทำแบบนี้เราทำมือแบบนี้ไปก่อนอย่างเงี้ยให้มันเป็นอย่างเงี้ย
สาม
สามสองหนึ่งเริ่ม
มาแล้วหนวดปลาพี่มาแล้ว
มือมันเคลื่อนไหว
จับเวลาได้ครับ เริ่ม
เริ่มเลยค่ะ หนวดปลาพี่มาแล้วมา ไป
หัวปลาหัวปลา
หัวปลามาแล้ว หัวปลามา
เฮ้ย ต้องคีบอย่างนี้นี่ว่า
หางหางยัง
เฮ้ยเราเอาคีบแบบสะบัดสะบัดให้เขามองไม่ทันไปก่อน
คีบคีบ
เออ คีบคีบ
สิบแปดสิบเจ็ด
เอ้ยสะบัดสะบัดเออสะบัดสะบัดอย่างนั้นแหละยาหยีสะบัดไปเลยยาหยีสะบัด
เหมือนว่ายน้ำอยู่ปลาว่ายน้ำอยู่
ว่ายน้ำอยู่ว่าย
ไปเลย
ปลาว่ายน้ำอยู่
น้ำอยู่ อุ้ยอันนี้ได้นะ
ยาหยีสะบัดไปเลย
อันนี้ได้นะ
โอ้โห
สะบัดไปเลยสะบัด
ได้อันนี้อันนี้ได้ อันนี้ได้
อันนี้ได้พูดจริงไม่พูดเล่น
อันนี้โอ้โหอันนี้
ห้าวิสี่
อันนี้คือ
สาม สองหนึ่งหมดเวลา
ปลา
เนี่ยเราทำให้มันเป็นแบบภาพเคลื่อนไหวด้วยนะเนี่ยไม่ใช่ภาพนิ่งธรรมดาด้วย
เออนี่ไงเราขยับได้
เออ
เออ
เอาให้ภาพนิ่งมาเราแถมภาพเคลื่อนไหวเลยนะ
เหมือนปลามีชีวิตอยู่จริง ๆเลย
ทำได้เปล่าสามดีอ่ะ
เป็นแบบขั้นกว่า
ภาพสามดีอ่ะ
จริง
เออ
ได้แล้วนะ
มัน advance นะอันนี้นะ
ต้องผ่านแล้วนะ
ต้องผ่านและเหมือนปลามีชีวิต
คุณกรรมการว่ายังไงคะ
อันนี้มันคือปลาแบบปลา
อยู่
abstract นะ
เออ
อ้าวปวดหลังแล้วเนี่ย
เราทำให้มันมีชีวิตด้วยนะ
ไปเรื่อยเวอร์ แขนล็อกนะคะ
กรรมการคะ
เราทำให้มันมีชีวิตด้วย
กรรมการคะกรรมการหายไปแล้ว
กรรมการ
กรรมการเป็นลมไปแล้ว
กรรมการ
ไม่
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะคุณจินตนาการสำคัญกว่าค่ะความ
กรรมการบอกว่าดูเป็นปลาไม่ได้จริง
ไม่ผ่าน
รู้
ๆ คุณพี่ไม่เห็นคลิปที่มันขยับอยู่หรอ
ไม่ได้ เออ
เออ
ไม่เห็นคลิปที่พวกเราอุตส่าห์สร้างขึ้นมาแล้วค่ะ
เออ จริง
คุณพี่ต้องมองให้ลึกกว่านั้นน่ะ
คือต้อง
เออ
เราต้องมีจินตนาการใน
ใช้ใจมองอ่ะ
โจทย์คือปลากาโฮ
หัวใจ
แต่ว่าที่เราทำปลาอะไร
หลักคือปลากระโฮ
นี่ นี่เราทำฟาแพนกาเซียให้เลยนะคะ
จริง
ทำแบบแร่แล้ว
รูปสุดท้าย
รูปสุดท้าย
รูปสุดท้ายคือเราผิดไปกี่ข้อแล้วอ่ะ
คืออันเนี้ยคือรูปสุดท้ายคือห้าม
แต่
สุดท้าย
ผิด
ต้องรอด
นี่ต้องได้ใช่
คือเราต้องได้หรือไม่ได้
ผิดไม่ได้แล้วนะรูปสุดท้ายอ่ะก็คือผิดก็คือแพ้
รูปสุดท้ายคือต้องได้
ใช่รูปสุดท้ายคือต้องได้
โอเค มาเลยค่ะ
ถ้าเราได้รูปนี้เราจะผ่าน
รูปสุดท้ายมาเลยค่ะ ใช่เราจะรอดกันทั้งเก้าคน
มาเลย เดี๋ยวรูปสุดท้ายเดี๋ยว
ใช่
ได้
เขามาเลยเป็นแฉกแบบเป็นร้อยแฉก
จับมือกันไหมคะทุกคน
โอ้โหนี่
หูหู
ทำยังไง
ทำยังไงให้เหมือน
โอ้มีสองแขน
ฮัลโหล
ไม่คือคือจุดคือจุดที่
เด้อ มีสองแขนเด้อ
โอ้ใครมันจะไปทำได้
หนูอยู่อ่ะมันต้องมีกี่แฉก ถามแค่นี้
มา
วิใช้ผ้าม่านได้ปะผ้าม่านเป็นแฉกได้ปะ
พวกเราให้จับเวลาเลย
ยากได้ฮัลโหล
พร้อมนะสามสองหนึ่งเริ่มเลยครับ
โอเคมาค่ะทุกคน
เริ่มเลย
ไปกันใหญ่แล้ว
เริ่มเลย ถูกด้านปะโอ้ไม่ใช่ไม่ถูกด้านไม่ถูกด้าน
แฉกเกินไปอะไรปะ
อันนี้ฉันมีสองผิดด้านปะวะ
นี่ขาแบม
มองไม่เห็นอ่ะมันเล็กมากเลยอ่ะ
ขาแบมกำลังต่อ ขาแบมกำลังต่อกับมือที่ฉัน
ฉันมีสองแฉกแล้วนะ
ฉันขึ้นกลีบแล้วนะ
เอ้ย หนูมีแฉกข้างล่างให้ด้วยนะ เห็นประมาณปะ
อีกสิบวิ อีกสิบวิ อันนี้พยายามมากเลย ห้า สี่
ได้ อันนี้ได้
สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
หอยเชลล์
หมดเวลา
ได้บอก
หมดเวลาแล้ว
ได้บอก
กรรมการคะ กรรมการคะตัวจหน่อยค่ะ เร็วเลยค่ะ
กรรมการเลย
กรรมการคะ ไม่
มันสวยมากค่ะ
อะไรอ่ะ กรรมการไม่ให้ผ่านเหรอ
ไม่ผ่าน
ทำไมอ่ะ ไม่เหมือนตรงไหน
เอ้า ขอเหตุผลประกอบ
ไม่กรรมการล็อกผลอีกแล้วเหรอคะ
เออ
กรรมการล็อกผลน่ะ
จริงล็อกมงเหรอคะ
ผลเหรอคะ
จริง
อันนี้คือล็อกผลใช่ไหมคะ
กรรมการมันค้านสายตาประชาชนนะคะ
ล็อกผลเวอร์
ล็อก
เหมือนหอยเชลล์
แกงโนแกงไทยแลนด์
อ่ะแล้วในรูปมันคือหอยอะไร
เป็นหอยเชลล์อ้าวแล้วอันนี้ไม่ใช่หอยเชลล์เหรอ
ในรูป
เออ
เมื่อกี้หอยเชลล์ไม่ใช่หรอ
ก็คือหอยเชลล์
หนูพี่
อีกนิดนึงคือแบบ อีกนิดนึงคือแอเรียลมาแล้วนะของเราอะ
มีอย่างนี้ไม่ใช่หอยแมงภู่แล้ว
เออ ไม่ รูปรูปรูปนี้ไม่ผ่าน
อย่างเงี้ย
เอาหอยตลับ
ไม่ว่าแต่รูปเพชรผ่าน
เอาหอยตลับ
ไม่ได้ผลฟังไม่ขึ้นเลย ไม่ได้เลยอะ
เออแต่รูปเพชรคือผ่านนะจริง
จริงจริง รูปเพชรผ่านจริง
แต่รูปเห็ดมันคือผ่าน
จริงเพชรผ่าน
ใช่จริงๆ
รูปเพชรคนดู
จริง
รูปเพชรต้อง
สามล้านคนบอก
สวยมาก
ผ่าน
ผ่าน
มันคือดือ
สรุปคะแนนก็คือลูกเพชรผ่านนะคะ
ใช่ เราได้เจ็ดเต็ม
ใช่ค่ะได้
หก
สิบ
เต็มค่ะ
เต็มสิบอ่ะ
รูปเพชรผ่านนะคะ ทุกคนในคอมเมนต์นะคะ
ใช่ค่ะ
รูปเพชรผ่านกดหนึ่งนะคะ รูปเพชร
เออ
ผ่านอีกเหมือนกันกดสองค่ะ
ใช่ค่ะ
ๆ เราชนะ โครงการเราชนะกดหนึ่งค่ะ
ใช่
ในคอมเมนต์
เราก็เราโครงการเราชนะก็คือเรากดไม่ทันด้วยค่ะ
โครงการเราพร้อมที่จะถูกลงโทษ
ไม่ได้ค่ะ
เราพร้อมค่ะ
อ้ออ้อ
เราบอก
ทุกคนคือ คือรูปเพชรมันต้องผ่านแล้วอะคือจริงๆแล้วแบบคะแนนเราอาจจะแบบ เขาบอกได้เจ็ดขึ้นไปแล้ว
ไม่ผ่านค่ะ ช่วงหน้าพบกับบทลงโทษนะคะ
อุ๊ย
โอ
เด็กๆจ้า
้
บ๊ายบาย
แรงมากกรรมการมาจาก
เนี่ยโอ้
อันเด
คือรูปล็อกมันเห็นเห็นกันอยู่อ่ะ คุณพี่คนดูสามล้านคนบอกผ่านนะ
ต้อง คือคิดดูดิต้องแบบขนาดไหนอะกรรมการถึงเปิดไมค์มาพูดเองอะคือต้องไม่ฟังขนาดไหนอะ
เออ
ไม่ไหวแล้ว
เราต้องแบบ
ก็คือพวกเราหัวแข็งมาก
หัวแข็งมาก
เออค่ะ